อะไรนะ
อ่ะนี่แหละเขาเปิดตัวแล้วดีงามมาก
เปิดตัวแบบไหน
นักร้องหนึ่งลูกทุ่งรูปหนึ่งอะไรอย่างหนึ่งแล้วเขาตบมือกันแล้วถามว่ารู้ได้ไงเนี่ยก็รูปมันลั่งโล่อยู่
โอ้ การเปิดตัวที่แปลกมากดู ปกติต้องอยู่ข้างเวทีใช่ป่ะ
อันนี้อยู่กลางเวที
หน้าอยู่ข้าง หน้าอยู่กลางได้นะแต่ว่าประตูประเด็นอยู่ข้างข้างดีกว่า
จะร่วงเปล่าร่วง
ตีมาเลยครับ
สาบแล้วไม่ขอรักเธอไปมอง ครองเคียงคู่ ทุกวันที่อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมา มีมา ก็แต่พระหาดวงใจ ช้ำใจคิดไปมองไป ทุกตรง กรวดน้ำข้นขันระกำชาติเดียวล้างเกลียวสว่าง หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคยชื่นชม เจ็บจำไปนานเพราะเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระทมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครองรักปองไม่จริง รักเผื่อเลือกทิ้งนี้ คนอะไร ผ่านความโศมสังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี อย่าพบอย่าพลานพวกมารผจญ ต้องทนวิบากรักกันแล้วจากพรากกันเหมือนตายนายนี้ เกลียดกลัวจนตายขอสามานร้ายชีวิตพ้นไปเสียทีไม่มีกรรมเวร
รู้ว่าเขาอยู่ข้างนอกเมื่อกี้เนี่ยเขามาขึ้นเนี่ย